เวรกรรมลูกหมู่เราอโหสิ อะไรๆก็ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Cái gì cái gì thì cũng không phải, ngay cả cái không phải.
ตัวไม่ใช่อย่าไว้ใจตัวไม่ใช่
Cái không phải thì không phải.
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช
Không phải ngay cả cái
่ อย่าให้มันได้หลงไปไม่ใช่อะไรลูก
đừng để nó ảo tưởng đi không phải.
อย่าให้มันได้หลงไปไม่ใช่อะไรอย่าไว้ใจตัวไม่ใช่
Đừng để nó ảo tưởng không phải.
อย่าให้มันได้หลงไปพาไปไม่ใช่อะไรให้มันเป็นวิบากในตัวคอยไปไม่ใช่อะไร
Rồi nó cứ không có đi ảo tưởng không phải thì trở thành nghiệp chướng trong sinh cố không phải.
สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Thứ mà không phải, ngay cả cái không phải.
จะได้ไม่เป็นสังสารวัฏต่อลูก
Như thế thì không trở thành luân hồi.
ทุกสิ่งอย่างเลย อะไรๆก็สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Thứ mà không phải, ngay cả cái.
จะได้ไม่เป็นสังสารวัฏทิฏฐิต่อไป อีก
Như thế thì không trở thành luân hồi tiếp, luân hồi tư tưởng.
อย่าไว้ใจลูกทั้งตัวใช่ตัวไม่ใช่
Đừng tin tưởng cả cái phải cả cái không phải.
อย่ามัวแต่หลงใช่หลงไม่ใช่อะไร
Đừng ám ảnh ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải được.
สิ่งที่มันไม่ใช่ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Thứ mà nó không phải, cả phải cả không phải.
มัวแต่ใช่ไม่ใช่กันเหนื่อยอยู่นั่นแหละ
Cứ ám ảnh phải không phải thì cứ mệt mỏi như thế.
ทุกกริยาอยู่นั่นแหละกริยา ทุกกริยาทิฏฐิอยู่นั่นแหละ
Cứ hành vi khổ, cứ hành vi khổ tư tưởng thế.
อย่าไว้ใจตัวไม่ใช่โลก
Đừng tin tưởng cái không phải.
ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Không phải ngay cả cái không phải.
มัวแต่ไปหลงใช่หลงไม่ใช่
Đừng ám ảnh ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải.
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยมันยังเป็นสังสวัฏแห่งทิฏฐิอยู่ นะ
Phải không phải nó vẫn còn là luân hồi của tư tưởng,
เรียกว่าสังสวัฏทิฏฐิ
gọi là luân hồi tư tưởng.
สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ลูก
Thứ mà nó không phải, ngay cả cái không phải nó.
มันจะได้จบตัวจบเป็นยุติ ตัวยุติเป็น
Thế thì kết thúc cái kết thúc được, dừng cái dừng được.
มันจะได้เลิกหลงคอยเลิกคอยจบเป็นเลิก
Như thế thì hết ảo tưởng cố bắt đầu, ảo tưởng cố kết thúc được.
หลงคอยเกิด คอยดับเป็น
Hết ảo tưởng cố sinh, ảo tưởng cố diệt được.
อย่ามัวแต่เชื่อไม่เชื่อ อย่ามัวแต่
Đừng ám ảnh tin không tin,
ใช่ไม่ใช่
đừng ám ảnh phải không phải.
มันสังสวัสดิทิฏฐิเท่านั้นไง ลูก
Đó là luân hồi tư tưởng đấy con.
อย่าไปไว้ใจทั้งตัวเชื่อตัวไม่เชื่อ
Đừng tin tưởng cả cái tin cả cái không tin.
ไม่เชื่อทั้งเชื่อทั้งไม่เชื่อ
Không tin cả tin cả không tin.
มันจะได้นอกเหนือศรัทธานอกเหนือไม่ศรัทธาเป็น
Như thế thì vượt ngoài đức tin, vượt ngoài không đức tin được.
ศรัทธา ไม่ศรัทธานี่ยังเป็นอารมณ์สังสวัฏ อยู่นะ
Đức tin, không tin nó vẫn còn là cảm xúc luân hồi.
เชื่อไม่เชื่อนี่ ก็ยังเป็นอารมณ์สังสวัฏอยู่เรียก ว่า
Nó vẫn còn là cảm xúc luân hồi,
สังสวัฏทิฏฐิ
gọi là luân hồi tư tưởng.
อย่าไว้ใจแม้กระทั่งตัวไม่เชื่อลูก
Đừng tin tưởng ngay cả cái không tin.
ไม่ เชื่อแม้กระทั่งตัวไม่เชื่อ
Không tin ngay cả cái không tin.
อย่าให้มันหลอกไปไม่เชื่ออะไร ไปหลงเชื่อหลงไม่เชื่อ
Đừng để nó đánh lừa đi không tin cái gì, tin không tin cái gì.
อะไร อย่าให้ตัณหามาหลอกทิฏฐิไปหลง เชื่อหลงไม่
Đừng để tham ái nó lừa tư tưởng đi tin đi không tin cái gì.
เชื่ออะไร ถ้าไม่มีตัณหาไม่มีทิฏฐิเนี่ยมันก็ไม่มีนะทั้งเชื่อทั้งไม่เชื่อลูก
Nếu không có tham ái, không có tư tưởng thì nó không có cả tin cả không tin.
ไม่มี นะทั้งใช่ ทั้งไม่ใช่
Nó không có cả phải cả không phải.
ถ้าไม่มีตัณหาไม่มีทิฏฐิเนี่ย มันก็ไม่มี
Không có tham ái, không có tư tưởng
นะทั้ง จริงทั้งไม่จริง
thì nó không có
เพราะว่าตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาเสี้ยมทิฏฐินั่น
cả thật cả không thật.
แหละ
Bởi vì tham ái thêu dệt tư tưởng, tham ái xúi dậy tư tưởng,
ตัณหา ปรุงแต่ง ทิฏฐิตัณหา ปรุงแต่งความเห็นความหมาย
tham ái thêu dệt quan điểm ý nghĩa,
ตัณหาเสี้ยมตัณหาสร้าง ความเห็นความ
tham ái xúi dậy, tham ái tạo dựng nên ý nghĩa, quan điểm.
หมาย ลูก มันจึงมีเชื่อไม่เชื่อตามมามัน จึงมีใช่ไม่ใช่ตามมา
Thế mà nó mới có tin, không tin theo đến, có phải có không phải theo đến.
แล้วก็เหน็ดเหนื่อยอยู่การคอยเชื่อไม่ เชื่อเหน็ดเหนื่อยอยู่การ
Và rồi nó cứ mệt mỏi với sự cố tin cố không tin,
คอย หลงใช่ไม่ใช่
mệt mỏi với sự cố ảo tưởng phải không phải.
แต่นั้นก็อ ย่าไว้ใจทั้งเชื่อไม่เชื่อ
Thế đừng có đi tin tưởng và cố tin hay không tin.
อย่าไว้ใจ ทั้งตัวเชื่อตัวไม่เชื่ออย่างไว้ใจทั้งตัวใช่
Đừng tin tưởng
ไม่ใช่ลูก
cái tin cái không tin, đừng tin tưởng cái phải cái không phải.
สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Nếu như mà nó không phải, ngay cả cái không phải.
อย่าไปไว้ใจทั้งตัวใช่ไม่ใช่
Đừng tin tưởng ngay cả cái phải cái không phải,
เพราะมันจะกลายเป็นความหลงทันที
bởi nó sẽ trở thành sự ảo tưởng ngay.
อย่าไปไว้ใจในความเชื่อความไม่เชื่อ
Đừng tin tưởng trong sự tin sự không tin.
เป็น ผลงานของทิฏฐิตัณหาเท่านั้น ลูก
Đó là thành quả của tham ái tư tưởng, tham ái thêu dệt tư tưởng.
ตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิ ไม่ใช่อะไรในเชื่อในไม่ เชื่อ
Không phải cái gì trong tin trong không tin,
ไม่ใช่อะไรในใช่ในไม่ใช่
không phải cái gì trong phải trong không phải.
ไม่ก็เหมือนกันไม่ก็
Không cũng giống thế.
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ ไม่ ลูก
Không trong cách không phải cái gì trong không trong không không.
มันจะได้ไล่ล่องรอยล้างออก ไปไล่ล่องรอยล้างออกไปคลายทิ้งคลาย
Như thế thì xóa dấu vết được,
ออกไป
chấm không rồi giải tỏa bỏ giải tỏa.
เชื่อก็โมหะไม่เชื่อก็โมหะเหมือน
Tin cũng ảo tưởng,
เดิม
không tin cũng ảo tưởng,
เชื่อก็หลงไม่เชื่อก็ หลง
tin cũng ảo tưởng mà không tin cũng ảo tưởng.
ไม่เชื่อแม้กระทั่งตัวไม่เชื่อ
Không tin ngay cả cái không tin,
อย่ามัวแต่ไม่เชื่ออะไร ลูก
đừng ám ảnh đi không tin.
ไม่เชื่อแม้กระทั่งตัวไม่เชื่อ เอง
Không tin ngay cả chính cái không tin.
ไม่ใช่มัวแต่ไปหลงไม่เชื่อ อะไร
Đừng ám ảnh ảo tưởng đi không tin cái gì.
ไม่เชื่อแม้กระทั่งตัวไม่เชื่อ
Không tin ngay cả cái không tin.
มันจะได้หมดตัวหลงเชื่อหลงไม่เชื่อ
Như thế thì hết cái ảo tưởng tin, ảo tưởng không tin.
ไม่เอาก็อย่าไว้ใจตัวไม่เอา
Không lấy thì cũng đừng tin tưởng cái không lấy.
สิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Thứ mà không lấy ngay cả cái không lấy
ทุกอย่างเลยลูก
và mọi thứ luôn thôi.
สิ่งที่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา
Thứ mà không lấy ngay cả cái không lấy, mọi thứ luôn.
ทุกอย่าง เลยนะ มันคือทุกอย่างเลย
Hãy tác ý mọi thứ luôn.
สิ่งที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่เนี่ย
Thứ mà nó không phải ngay cả cái không phải và hãy mọi thứ luôn.
ก็คือทุกอย่าง เลยนะ ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีแล้วลูกทั้งใช่ทั้ง ไม่ใช่
Mọi thứ nó không có đâu con, cả phải cả
อันนี้ก็ไปหลงใช่หลงไม่ใช่กับมันไปเองเรียก ว่าตัณหาทิฏฐิ
ảo tưởng tự đi phải, tự đi không phải.
โมหะทิฏฐิ
Ảo tưởng tư tưởng,
ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิ
tham ái thêu dệt tư
ตัณหา ปรุงแต่งความเห็นความ หมาย
tham ái thêu dệt quan điểm ý nghĩa,
ตัณหาปรุงแต่งความรู้สึก
tham ái thêu dệt cảm
รู้สึกว่าคิดว่า เห็นว่าเข้าใจว่า
nghĩ rằng, hiểu rằng,
ตัณหามันก็พาว่าเองทั้งนั้นลูก
thấy rằng. Tham ái nó cứ tự nói,
ตัณหา ปรุงแต่งทิฏฐิ
tham ái tư tưởng.
ถ้าไม่มีตัณหาไม่มี ทิฏฐิเนี่ย
Nếu không có tham ái, không có tư tưởng
มันไม่มี ความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มี ความหมาย
thì nó không có ý nghĩa, ngay cả chính cái không có ý nghĩa.
มันจะไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความ หมายเอง
Thì nó cũng không có ý nghĩa, ngay cả chính cái không có ý nghĩa.
ลูก ทุกอย่างเนี่ยมันไม่มีความหมายโดยตัวมันเองอยู่แล้ว ลูก
Mọi thứ nó đã không có ý nghĩa bằng chính nó rồi.
เพราะมันมีตัณหามีทิฏฐิ แล้วมันก็เลยปรุง
Khi có tham ái, có tư tưởng, nó thêu dệt quan điểm ý nghĩa khoác vào.
แต่งความเห็น ความหมาย ใส่เข้าไป จากสิ่งที่ไม่มีความ หมายก็กลายเป็นมีความหมายขึ้นมา
Từ cái thứ mà nó không có ý nghĩa thì trở thành có ý nghĩa lên.
จากสิ่งที่ไม่มีความสำคัญก็ กลายเป็นมีความสำคัญขึ้นมา
Từ thứ nó không có quan trọng thì trở thành quan trọng lên.
มีความสำคัญก็เพราะมีความหลงมี หลง
Có sự quan trọng là bởi vì có ảo tưởng.
ถ้าไม่หลงมันก็ไม่มีความสำคัญ
Nếu không có ảo tưởng thì không có sự quan trọng.
ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่ม
Không có ngay cả cái không có.
ี มีหลงจึงมีความหมาย
Có ảo tưởng thì có ý nghĩa.
มีความหมายก็ว่ามีหลง
Có ý nghĩa là bởi có ảo tưởng.
ถ้าไม่มีหลงแล้ว มันก็ไม่มี
Nếu mà không có ảo tưởng rồi
แม้กระทั่งความหมาย ลูก
thì nó không có ngay cả ý nghĩa thôi.
ไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความ หมาย
Không có ý nghĩa ngay cả cái không có ý nghĩa.
เรียกว่าไม่ใช่แค่ไม่มี
Gọi là không phải chỉ mỗi không có.
ไม่มี แม้กระทั่งตัวไม่มี
Không có ngay cả cái không có.
เรียกว่าไม่ใช่แค่ไม่มีความหมายลูก
Không phải chỉ mỗi không có ý nghĩa.
ไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมาย
Không có ý nghĩa ngay cả cái không có ý nghĩa.
นั่นแหละมันจึงจะเลิกหลงเลิกไม่หลง เป็นมันจึงจะ
Như thế thì mới hết ảo tưởng, hết không ảo tưởng.
หมดหลงหมดไม่หลง เป็น
Như thế thì
มันจึงจะเลิกหลง เลิกไม่หลงเป็น
hết ảo tưởng, hết không ảo tưởng được.
หมดหลงหมดไม่หลงเป็น
Dừng ảo tưởng, dừng không ảo tưởng được.
เรียกว่าไม่หลงทั้งหลงทั้งไม่หลง
Gọi là không ảo tưởng, cả ảo tưởng cả
หมดทั้งหลงหมด ทั้งไม่หลงเป็น
hết cả ảo tưởng, hết cả không ảo tưởng được.
ถ้ามีหลงมีไม่หลงก็เพราะมี ตัณหา มีโมหะ
Có ảo tưởng, có không ảo tưởng là bởi có tham ái, có si mê.
ถ้าไม่มีโมหะไม่มีตัณหาเนี่ยมันก็ไม่มี ทั้งหลงทั้งไม่
Không có tham ái, không có si mê thì không có ảo tưởng.
หลง หลง ก็ไม่มีไม่หลงก็ไม่ม
Ảo tưởng cũng không có, mà không ảo tưởng cũng không có.
ี ฉะนั้นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมากมาย เยอะแยะหลากหลายไปด้วยความเห็นความหมาย
Vì thế mọi thứ, mọi điều
แง่มุมนานาประการ
mà nó quá nhiều bởi quan điểm ý nghĩa.
เนี่ย มันก็เป็นผลงานของตัณหาปรุงแต่ง ทิฏฐิ ทั้งนั้นลูก
Nó là thành quả của tham ái thêu dệt tư tưởng.
ตัณหาเสี้ยมทิฏฐิ
Tham ái xúi quẩy tư tưởng.
ตัณหา ยุแย่ทิฏฐิ ตัณหาปรุง
Tham ái dụ dỗ tư tưởng.
ทิฏฐิ เป็นผลงานของตัณหา ผู้เสี้ยมผู้
Nó là thành quả của tham ái.
สร้าง ทั้งเสี้ยมทั้งสร้าง
Cả xúi quẩy, cả
ทั้งยุทั้งแย่
cả dụ dỗ,
ก็ผลงานของตัณหาทั้งนั้นลูก
cả rủ rê, nó là thành quả của tham ái đó con.
มัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรมัวแต่อะไรกับอะไรกันนั่นแหละเรียกว่าลักษณะแห่ง ตัณหาตัณหาลักษณะ
Đó là đặc tính của tham ái. Tham ái đặc tính.
มัวแต่มัวแต่ค่อยจะค่อย จะ
Ám ảnh, ám ảnh,
ตัณหา ลักษณะ
cố dục, cố dục, cố dục,
ลักษณะ แห่งตัณหาทั้งนั้นลูก
nó đều là trạng thái tham ái đó con.
อย่าไว้ใจตัวไม่ใช่
Đừng tin tưởng cái không phải.
สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่
Thứ mà nó không phải, ngay cả cái không phải.
อย่าแค่คิดว่าไม่ใช่
Đừng chỉ mỗi nghĩ rằng là không phải.
อย่าแค่รู้สึกว่าไม่ใช่
Đừng chỉ mỗi cảm thấy là không phải.
นั่นแหละเขาเรียกว่าหลงใช่ ในไม่ใช่
Đấy là tưởng trong không phải.
พอคิดว่าใช่
Khi mà nghĩ rằng phải,
หรือคิดว่าไม่ใช่
hay nghĩ rằng là không phải,
มันก็กลายเป็นหลงทั้งใช่ หลงทั้งไม่ใช่
thì nó sẽ trở thành ảo tưởng cả phải cả không phải.
เรียกว่าตัณหาทิฏฐิ
Gọi là tham ái tư tưởng,
สังสวัฏแห่งตัณหา ทิฏฐิ
luân hồi của tham ái tư tưởng.
สิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัว ไม่ใช่
Thứ mà không phải, ngay cả cái không phải.
มันจะได้ไม่มัวแต่หลง ใช่หลง
Thế thì không còn ám ảnh ảo tưởng phải, ảo tưởng không phải,
ไม่ใช่อะไร เสียจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทิฏฐิ
đến khi mệt mỏi vô tận tư tưởng.
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่งตัว ไม่ใช่
Nếu không phải thì hãy không phải cái không
อย่ามัวแต่หลงไม่ใช่อะไรเสียจนเหน็ดเหนื่อยเมื่อย
khi ảo tưởng không phải
ล้าตัณหาทิฏฐิ
cho đến khi mệt mỏi vô cùng tham ái tư tưởng.
มีใช่ก็เพราะมีหลง
Có phải là bởi vì có ảo tưởng,
มีไม่ใช่ก็เพราะมีหลง
có không phải là bởi có ảo tưởng.
พอมีหลงขึ้นมามันก็ มีใช่มีไม่ใช่ตามมาทันท
Nhưng mà có ảo tưởng lên thì nó sẽ có phải, có không phải theo đến ngay.
ี ดั้งเดิมแท้น่ะมัน ไม่มีทั้งใช่ทั้ง
Nhưng lúc ban đầu
ไม่ใช่ลูก
nó không có cả phải cả không phải.
ฉะนั้นสิ่งที่ไม่ใช่ ทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Vì thế thứ mà không phải cả phải cả không phải.
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ทั้ง ใช่ทั้งไม่ใช่นะ
Thứ mà không phải hãy không phải cả phải cả không phải.
ลูก มันจะได้ไม่มัวแต่เป็น
Thế thì không còn
ปัญหาทิฏฐิโมหะ ทิฏฐิ
là tham ái tư tưởng, ảo tưởng tư tưởng.
ไม่ก็อย่าไว้ใจตัว ไม่ลูก
Không thì cũng đừng tin tưởng cái không đâu.
ไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่
Không phải cái gì trong không, trong không không.
แล้วมันจะไหม้จริงไหม้ ที่ไร้ร่องรอย
Thế thì không phải thực, không mà vắng dấu vết.
ปัญหาออกไซด์เยอะไหมเล่า อะไรกับอะไร
Tham ái ngoài lề nhiều
เยอะไหมอะไรกับจิตอะไร กับ
cái gì với tâm,
อะไรมันเยอะไหม
cái gì với cái gì nó nhiều không?
ปัญหาออกไซด์เยอะ ไหม
Tham ái ngoài lề nhiều không?
ถ้าเยอะก็
Nếu mà nhiều
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอย
thì hãy lùi ngay cả từ chính cái lùi,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
ตัวถอยสละตัวถอยเองตัวถอยไม่เอาแม้กระทั่งตัวถอยเอง
cái lùi xả đi chính cái lùi, cái lùi không lấy chính cái lùi,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
ตัวถอยไม่เหลือตัวถอยตัว ถอยหมดตัวถอย
cái lùi không giữ sót cái lùi, cái lùi không còn cái lùi.
มันจะได้ยุติไอ้ตัณหาออก ไซตัณหาที่
Thì dừng cái tham ái ngoài lề,
มันคอยซ้อน
tham ái cố chồng,
กายซ้อนจิตซ้อนสภาวะซ้อนลักษณะ
chồng tâm,
ซ้อนนอกซ้อน
chồng trạng thái, chồng cảm tính, chồng ngoài chồng trong,
ใน ตัวภาวะตัณหาทั้งหลาย
mọi trạng thái tham ái.
ถอยแม้กระทั่งจากตัวถอย
Lùi ngay cả từ chính cái lùi,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
ถอยกันแบบไม่ใช่อะไรในถอยในไม่ถอย
lùi theo cách không phải cái gì trong lùi trong không lùi,
ถอยกันแบบไม่ใช่อะไรในถอยในไม่ถอย
lùi theo cách không phải cái gì trong lùi trong không lùi.
แล้วมันจะเลิกคอยเกิดคอยดับไปเองเลิกคอย เริ่มคอยจบไป
Nó tự
เองเลิกคอยหลงคอยไม่หลงไปเอง
cố sinh cố tử, cố ảo tưởng bắt đầu, cố ảo tưởng không bắt đầu, cố ảo tưởng
แล้วก็พร้อมกันทั้งสองทวัตแต่ลูกพร้อมกันทั้งหมด
không đầu, và rồi đồng thời hết.
ปัญหานิสัยมันจะเยอะหน่อย นะคอยอะไรกับอะไรเนี่ยอะไรกับอะไรเนี่ยมันจะเยอะหน่อย
Đây tham ái nó nó còn nhiều chút,
เป็นชีวิตทั้งชีวิตแหละ
đó là đời sống cả cuộc đời.
อันนั้นมันก็ชนตลอดไง ปุถุชนตลอด
Đấy là
กระทบอย่างเดียวผัสสะอย่างเดียวเลย
Mỗi tiếp xúc, mỗi tiếp xúc
ชนอย่าง เดียวก
thế là va chạm
ระทบอย่างเดียว ผัสสะอย่างเดียว
mỗi va chạm, mỗi va chạm.
ถอยกันแบบไม่ใช่อะไรในถอยใน ไม่ถอย
Lùi cho cách không phải cái gì trong lùi trong không lùi.
เนี่ย ถอยจากตัวถอยตัวไม่ ถอย
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
ถอยกันแบบไม่ใช่อะไรในถอยใน ไม่ถอย
Lùi cho cách không phải cái gì trong lùi.
นะตัวถอยหมดตัวถอย
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
อย่างนี้มันจะหมดตัวค่อยเริ่มค่อยจบให้
Như thế thì cái cố bắt đầu
หมดตัวค่อยเกิดค่อยดับให้
cái cố sinh cái cố diệt
หมดตัวค่อยติดค่อยหลุดให้ หมดตัวค่อยละไม่ละให้
cái cố cái cố từ bỏ cố không từ bỏ.
มันจะหมดทั้งตัวหมดหมดทั้งตัวไม่หมดให้
Hết cả cái hết cả cái không hết.
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ ไม่แล้วมันจะ
Không cho cách không phải cái gì trong không trong
ไม่จริงไม่ที่ไร้ร่องรอย
như thế thì không thật sự.
จากไม่
Không mà vắng dấu vết thì không.
ไม่ที่ไม่เหลือไม่
Không mà không còn không.
ไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ ไม่
Không mà không phải cái gì trong không trong không không.
มันจะได้ไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
Như thế thì không còn cả không cả không không.
อะไรก็ไม่กันแบบไม่ใช่อะไร ในไม่ไม่ไม่
Cái gì
แหละ
cũng không cho cách không phải cái gì trong
มันจะได้ไม่ เหลือทั้งไม่ไม่ไม่อย่างเงี้ย มันหมดตัว
không còn cả không cả không không.
หมดบาน
Như thế thì hết nụ hết đầu.
จะกลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างกันไปในที่สุดก็กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างว่าง
Nó trở thành vắng dấu vết.
ล้างกันไปเรียกว่า
Nó trở thành vắng dấu vết trống không
นิพพานล้างทุกสิ่งทุกอย่างนั่นเอง
là niết bàn rửa mọi thứ.
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรใน ไม่ในไม่ไม่
Không cho cách không phải cái gì trong không trong không không.
มันจะไม่เหลือทั้งไม่ทั้งไม่ ไม่
Nó sẽ không còn cả không cả không không.
แล้วมันจะกลายเป็นไร้ร่องรอย ล้างเลยทีนี้ไร้ร่องรอยล้างว่างล้างกันไปเอง
Rồi nó sẽ trở thành vắng dấu rửa vắng dấu vết rửa trống không rửa không rửa.
พร้อมกันเลยตรัสรู้พร้อม
Không đồng thời, giác ngộ đồng thời, giác ngộ thức đồng.
ตรัสรู้ช่วยพร้อม กัน ไม่ใช่อะไรก็ไม่ไม่ไม่นั่นไม่จนจุกไม่จนตันอยู่ในไม่
Phải cái gì trong không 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 cho đến khi nghẽn hết cả.
ไม่จนจุก ไม่จนมันคาไม่ไม่จน ติดไม่ไม่จน
Không cho đến khi mắc kẹt
กลายเป็นหมาจนตรอกไปต่อไหนไม่ได้มันตอกมันตัน
không cho đến khi như là chó cùng đường đi đâu không được
ไม่จุกอยู่ตรงไม่นะ
không
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ ในไม่ไม่
không cho cách không phải cái gì trong không trong không không thì
แล้วมันจะกลายเป็นไม่มี ขอบเขตไป
rồi nó sẽ trở thành không có
ลูกไร้ร่องรอยล้างไป ไม่มีขอบเขตล้างไป
trở thành vắng dấu vô tận vô biên
เจิดจ้าไปเนี่ย
chiếu sáng.
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ใน ไม่ไม่ล่ะมันจะได้ไม่
Không theo cách không phải cái gì trong không trong
เหลือทั้งไม่ไม่เหลือทั้งไม่ ไม่
sẽ không còn cả không, không còn cả không không.
เรียกว่าทุกอย่างก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
Mọi thứ gọi là mọi thứ không còn, ngay cả chính cái không còn.
ไม่ เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Không còn cả còn cả không còn.
และไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ ในไม่ไม่
Không theo cách không phải cái gì trong không không
ละพึบพลับเลยพร้อมกันเลย
đồng thời
ไม่ต้องไล่ร่องรอยออกแล้ว
cần phải xóa dấu vết ra rồi.
ไล่ร่องรอยออก ล้างไปไม่มีขอบเขตล้างออก
Xóa dấu vết,
ไป
không có giới hạn, rửa ra,
ไล่ร่องรอยล้างออก ไป
xóa dấu vết, rửa đi ra.
รหัสในเหล่านี้เป็นรหัสในที่ ปลดล็อกทางจิตทางวิญญาณทั้งนั้นนี่
Khóa, mở khóa đường tâm,
อุปทานตัณหาที่มันล็อกจิตล็อกวิญญาณไว้คอย
ảo tưởng mắc mà nó khóa tâm, khóa linh hồn.
กำกับจิตวิญญาณให้ อยู่ตลอด เหมือนว่าจิตวิญญาณเนี่ยตกเป็นทาสของตัณหาอุปทาน โดนกำกับ
Nó giống như là các tâm thức linh hồn
ตลอดเป็นแพะรับกรรมตลอดโดน
bị
กำกับตลอด
nằm dưới
โดนบล็อกตลอดโดนล็อกตลอด
tha mái, bị khóa lại suốt.
รหัสในที่ให้เอาไว้เนี่ยมันเป็นรหัสในที่ปลดล็อกให้กับจิตวิญญาณ
Nó là cái mật mã mà mở
ทุกรูปแบบ สลายอุปทานสลายตัณหา
mọi hình tướng, giải thể ảo tưởng dính mắc, giải thể tham ái,
สลายตัวผู้สร้างสลาย ตัวผู้เสวยผล
giải thể cái người tạo dựng, giải thể cái người hậu quả,
สลายตัวผู้คอยติดสลายตัวผู้คอยหลุด
gọi là giải thể cái người cố dính, giải thể cái người cố dính.
ก็คือ ภาวะตัณหานั่นเอง
Đó chính là trạng thái tham ái.
มันจะยุติตัณหาในการไป คอยติดคอยหลุดให้มันจะ
Nó sẽ dừng tham ái
ยุติตัณหาไปคอยเกิดคอยดับให้
trong sự cố dính cố nó sẽ dừng tham ái trong sự cố sinh cố diệt cho.
อะไรๆก็ไม่ใช่แม้ กระทั่งตัวไม่ใช่
Cái gì cũng không phải, ngay cả cái không phải.
มันก็จะเลิกหลงใช่ เลิกหลงไม่ใช่
Nó sẽ hết ảo tưởng phải,
ไปเอ ง
hết ảo tưởng không phải.
เอาละทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิแม้กระทั่งตัวอโหสิลูกอโหสิ อโหสิ หมดเวรหมดกรรมนะอโหสิ